ซึ่งสาวบุภาก็เป็นคนหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะเป็นคนลาวคนหนึ่งที่อ่าหลงไหลเนาะพี่น้องเนาะหลงไหลในพรรคก้าวไกลหลงไหลในอ่าหัวหน้าพรรคเนาะพี่น้องเนาะหลงไหลในความฉลาดความแบบ อ่าสุดยอดความเก่งของเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะของอ่าคุณพิธาเนาะและที่สำคัญเพิ่นก็แบบว่าเป็น คนที่มีรูปร่างหน้าตาที่แบบว่าโอ้โห หล่อเหลามากๆเลยเนาะพี่น้องเนาะจุดนี้ก็เลยแบบ อ่าทั้งหล่อทั้งฉลาดนะเนาะพี่น้องเนาะทั้งหล่อทั้งฉลาดแบบว่า จุดนี้ก็เป็นแบบจุดขายของเพิ่นเลยเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดให้แบบประชาชนเนาะบ่ว่าจะเป็นอ่าฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งลาวเฮาพร้อมที่แบบว่าเชียร์เนาะเชียร์มากๆเลย สบายดีกับทักทายสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งลาวฝั่งไทยและทางต่างประเทศ มื้อนี้ก็มาพบกันอีกแล้วกับสาวบุภาผู้เก่าผู้เดิมเนาะพี่น้องเช่นเก่าเช่นเคยเด้อจ้าที่ช่องสองสาวลาวเซโน ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกท่านเด้อจ้า ซึ่งมื้อนี้เนาะสาวบุภาก็จะมาเฮ็ดคลิปเนาะพี่น้องเนาะเกี่ยวกับอ่าเรื่องของอ่า การเมืองหน่อยหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าก็จะมาเล่าอ่าความรู้สึกส่วนตัวเนาะพี่น้องเนาะอ่าโดยส่วนตัวของสาวบุภาเองเนาะพี่น้องเนาะก็บ่เคย อ่าบ่ฮู้เนาะบ่เคยฮู้แล้วก็บ่เคยเสพสื่อทางด้านการเมืองเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าตั้งแต่น้อยจนใหญ่จนจบม เจ็ด ก่อนที่จะมีสิทธิ์เลือกตั้งรัฐบาลทางฝั่งลาวเนาะสาวบุภาก็ บ่ได้รับสิทธิ์นั่นนั่นซ้ำเนาะพี่น้องเพราะว่าสาวบุภามาป่วยก่อนเนาะก็เลยอ่าบ่ได้ไปอ่าเลือก อ่า เลือกตั้งทางฝั่งลาวเฮาเนาะพี่น้องเนาะซึ่งอ่าสาวบุภาจำได้อยู่เนาะว่าหว่างปีที่สาวบุภาป่วยมีการเลือกตั้งเนาะมีการเลือกตั้งอ่ารัฐบาล มีการเลือกตั้งนายกสำหรับท่านพี่น้องถ้าเทียบแต่กับฝั่งไทยก็น่าจะเป็นนายกทางฝั่งลาวพี่น้องแต่ว่าสาวบุภาก็ บ่ได้มีโอกาสไปนะเพราะว่าตอนนั้นก็อาการป่วยหนักเนาะมีแต่คนในครอบครัวเนาะที่ไปเลือกเนาะพี่น้องเนาะ อ่าซึ่งตอนนั้นก็ได้ยินแต่ข่าวพี่น้องก็เลยแบบบ่ฮู้เรื่องราวข่าวสารเกี่ยวกับอ่าเรื่องการเมืองเนาะพี่น้องเนาะ จนมาอ่า ปีนี้เนาะพี่น้องเนาะจนมาปีนี้ปีที่สาวบุภาได้อ่า ได้ตาสว่างอ่าย้อน พี เอฟ ซี ฝั่งไทยเนาะที่เพิ่นส่งมาโทรศัพท์มาให้ให้เลยพี่น้องก็เลยได้ฮู้หลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนาะแล้วก็ปีนี้อ่าชื่อปีเป็นปีที่อ่าทางฝั่งประเทศไทยเนาะฝั่งประเทศไทยเพิ่นได้มีการเลือกอ่า รัฐบาลบ่เนาะพี่น้องเพิ่นเอิ้นเนาะมีการเลือกอ่านายกคนใหม่อิหยังประมาณนี้เนาะก็เลยแบบ อ่า เป็นกระแสในโลกโซเชียลเนาะพี่น้องบ่ว่าจะเป็น Facebook บ่ว่าจะเป็นอ่า TikTok เนาะ TikTok นี่มาแฮงเลยพี่น้องสาวบุภาเลื่อนไปทางใดก็แบบอื้อหือเห็นแต่แบบเกี่ยวกับอ่าการเมืองเนาะเรื่องพรรคนั่นพรรคนี้เนาะพี่น้องเนาะซึ่งอ่าพรรคที่ กำลังแบบ เป็นกระแสแล้วก็มาแฮงแล้วก็แบบว่า สุดยอดนะเนาะพี่น้องเนาะก็คืออ่าแบบแล้วก็ดังพร้อมเนาะพี่น้องแบบไปไซมาไซพรรคนี่เหมือนดาราฮอลลีวูดเลยเนาะพี่น้องแบบมีแบบแฟนๆแบบมี เอฟ ซี แบบตามตึ้มมากๆเลยพี่น้องซึ่งพรรคนี่ก็คือพรรคก้าวไกลนั่นเองนะพี่น้องซึ่งบ่ว่าจะเป็นทางคนไทยเนาะ คนไทย อ่าเกือบว่าทั่วประเทศเนาะพี่น้องเนาะในการอ่าที่เพิ่นไปหาเสียงในที่ต่างๆกับในที่ในแต่ละจังหวัดแบบ คนเยอะมากๆเลยเนาะพี่น้องที่อ่า มาให้กำลังใจแล้วก็มาแบบ อ่าสิว่าว่าอะไรพี่น้องมาแบบ มาแบบ บอกปัญหานะเนาะพี่น้องบอกปัญหาเกี่ยวกับอ่า สภาพชีวิตตัวจริงเนาะ อ่าของอ่า ประชาชนเนาะมาบอกเกี่ยวกับพรรคนั้นๆเนาะพี่น้อง ซึ่งด้วยส่วนตัวของสบุภาเองเนาะสบุภากะ อ่า คิดว่าพรรคก้าวไกลเพิ่นแบบมีอุดมการณ์สอดคล้องกับอ่าชีวิตปัญหาสังคมเนาะพี่น้องเนาะซึ่งก็เฮ็ดให้แบบถูกใจประชาชนไทยหลายๆฐานเนาะแล้วก็ข้ามฝั่งมาทางประเทศลาวเฮาพร้อมพี่น้องถึงแม้ว่าทางฝั่งลาวเฮาเนาะจะบ่มีสิทธิ์ในการอ่า ออกความคิดความเห็นในการเลือกตั้งเนาะหรือว่าว่าสิอยู่ฝ่ายใดแต่ว่าทางฝั่งลาวเฮาก็แบบชื่นชมในอ่า ความสามารถเนาะความสามารถอุดมการณ์ที่เพิ่นได้แบบ ได้เว้าได้อ่าเผยแผ่ออกมาได้อธิบายออกมาเนาะพี่น้องเนาะซึ่งแบบ
ในแคมเยอะมีบ่ทำบันทึก
ซึ่งแบบว่าอ่า
เนี่ย
หัวหน้าพรรคนะเนาะพี่น้องเนาะก็คืออ่าแบบคุณพิธานะเพิ่นแบบ
มันก็แต่อย่างในแคม ยังไม่แคมประมาณ
มีความฉลาดสมอง เอ ไอ นะพี่น้องเนาะและสิ่งสำคัญหล่อมากๆเลยพี่น้อง <laughs> และที่สำคัญแบบอือหือสัมพระเอกแบบหนังฮอลลีวูดเนาะพี่น้องเนาะไปไซมาไซกับแบบว่าโอ้โห พี่น้องประชาชนนี่แบบว่า กรี๊ดเนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งสบุภาก็เป็นคนหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะเป็นคนลาวคนหนึ่งที่อ่าหลงไหลเนาะพี่น้องเนาะหลงไหลในพรรคก้าวไกลหลงไหลในอ่าหัวหน้าพรรคเนาะพี่น้องเนาะหลงไหลในความฉลาดความแบบ อ่าสุดยอดความเก่งของเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะของอ่าคุณพิธาเนาะและที่สำคัญเพิ่นก็แบบว่าเป็น คนที่มีรูปร่างหน้าตาที่แบบว่าโอ้โห หล่อเหลามากๆเลยเนาะพี่น้องเนาะจุดนี้ก็เลยแบบ อ่าทั้งหล่อทั้งฉลาดนะเนาะพี่น้องเนาะทั้งหล่อทั้งฉลาดแบบว่า จุดนี้ก็เป็นแบบจุดขายของเพิ่นเลยเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดให้แบบประชาชนเนาะบ่ว่าจะเป็นอ่าฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งลาวเฮาพร้อมที่แบบว่าเชียร์เนาะเชียร์มากๆเลยเนาะซึ่งมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่อ่า สิบสี่เนาะพี่น้องเนาะมื้อที่มีการเลือกตั้งเนาะจังได๋ก็ ส่งแรงกำลังใจให้พรรคก้าวไกลด้วยจ้าถึงสิบ่มีสิทธิ์แต่ก็ แอบเชียร์อยู่อ่าห่างๆเนาะพี่น้องเนาะอ่าอยู่อันอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆพี่น้อง แล้วก็มีคำคำหนึ่งเนาะที่เฮ็ดให้กรี๊ดกันทั้งประเทศเนาะอ่าแล้วก็ แผ่บารมีมาถึงประเทศลาวเฮาพร้อมนะพี่น้องเนาะสาวบุภาได้ฟังคำนี้ยามใดก็แบบพี่น้อง move on ออกบ่ได้เลยเนาะแบบดูไปยิ้มไปเลยพี่น้องแบบว่ามันเป็นอ่าอิหยังที่แบบว่าดีต่อใจมากๆเลยนะพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็ขอมา ระบายหน่อยหนึ่งนะพี่น้องเนาะระบายความในใจที่มีต่อ อ่าพรรคก้าวไกลนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวต่อไปเนาะสาวบุภาจะพาไปหับส้มเนาะพี่น้องเนาะคำสั้นๆนะพี่น้องเนาะ อ่าแต่ว่ามีความหมายดีต่อใจมากๆเลยพี่น้องเป็นคำที่ใส่กันในอ่า การหาเสียงของอ่าพรรคก้าวไกลและกับประชาชนอ่าคนไทยนะพี่น้องเนาะหลายๆท่านที่ไปร่วมในการ อันเลือันในการให้กำลังใจพรรคของเพิ่นนะพี่น้องเนาะพรรคของอ่าคุณ พิธานะพี่น้องเนาะซึ่งอาจจะเป็นคำในนั้นเฮาไปติดตามรับชมนำกันเลย พี่น้องสาวบุภาแบบว่านะพี่น้อง เห็นคลิปนี้ยามใดก็แบบว่าบ่กล้าเลื่อนผ่านเลยนะพี่น้องเนาะใน TikTok เนาะสาวบุภาแบบว่าหยุดเบิ่งหลายนาทีเลยเนาะแล้วก็กดใจให้ทุกคลิปเลยคำอ่าถ้าได้ยินคำนี้นะพี่น้องเนาะ แบบว่า มัน move on ออกบ่ได้เลยนะพี่น้องเนาะจากแบบว่าสีต่างๆที่เคยมักอ่าสีเขียวสีอัน สีม่วง สีขาวก็เปลี่ยนมามักสีส้มเนาะพี่น้องเนาะ อ่าแล้วก็ จากหมักไหม้ที่เคยมักกินอ่าทุเรียน ลองกอง ละมุด ก็เปลี่ยนใจมามักส้มแล้วเนาะพี่น้องถึงว่าปัจจุบันนี้ยังกินส้มบ่ได้เนาะแต่ว่าเทให้ส้มไปทางใจเลยนะพี่น้อง <laughs> บ่ค่อยสิอินกับเรื่องอ่าการเมืองเลยนะพี่น้องสาวภากันเนาะแล้วจุดนี้เนาะสาวภาก็ต้องขอขอบคุณอ่าทางฝั่งประเทศไทยนะพี่น้องเนาะที่เฮ็ดให้สาวภาได้มีอ่าความรู้ในเรื่องของอ่าการเมืองเนาะพี่น้องเนาะผ่านสื่อโซเชียลเนาะ หลังจากที่แต่ก่อนสาวภาบ่เคย รู้เลยพี่น้องบ่เคยรู้บ่เคย อ่าแล้วก็บ่เคยศึกษาเลยเนาะเกี่ยวกับเรื่องการเมืองเนาะอ่า หลังจากที่มีอ่าเรื่องการเลือกตั้งอ่าเกี่ยวกับเรื่องของการเมืองไทยเนาะก็เลยเห็นหาสาวภามาสนใจนะพี่น้องสนใจอ่าเนื่องจากว่าสนใจในความอ่า ความอ่าฉลาดปราดเปรื่องของอ่าตัวนักการเมืองเนาะแล้วก็ที่สำคัญก็ที่แบบเด่นๆก็คือความหล่อของเพิ่นนั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะอ่าก็เลยเห็นให้สาวภาเขามาสนใจทางการเมืองเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็เว้าตามตรงเลยพี่น้องแบบบ่อ้อมค้อมเลยเนาะก็เลยแบบเห็นหายได้มาฮู้เรื่องเกี่ยวกับการเมืองหลายขึ้นเนาะแล้วก็ และจุดแรกๆที่สาวบุภาอ่า เขามาหับส้มคลิปเกี่ยวกับการเมืองกะเนื่องจากว่าอ่าเห็นหลายแล้วเนาะพี่น้องเนาะเห็นหลายใน TikTok เนาะซึ่งอ่าคุณพิธาเองเพิ่นก็แบบเป็นคนโด่งดังเนาะ แบบว่าคล้ายๆดาราฮอลลีวูดเลยเนาะพี่น้องตอนนี้เนาะแบบไปไทยก็แบบมีแฟนคลับขับมีอ่าพี่น้องประชาชนตามไปให้กำลังใจอยู่แบบบ่ขาดสายเลยพี่น้องพี่น้องไปห้างกะห้างเกือบแตกพี่น้องไปถนนเส้นใดก็แบบถนนนี่แบบอื้อหือตึมเนาะเพิ่นไปแบบหาเสียงอยู่เขตใดหมู่บ้านใดก็แบบว่า คนในหมู่บ้านนั่นคนในตำบลนั่นแบบมาให้กำลังใจหลายแฮงอะพี่น้องแล้วก็แบบ อ่าเพิ่นเป็นกันเองมากๆเลยนะพี่น้องแบบสาวบุภาเห็นคลิปที่เพิ่นไปอ่าทางภาคอีสานเนาะเพิ่นไปหาเสียงทางภาคอีสานเพิ่นก็แบบลงแบบ อ่า แบบ สนิทแบบสนิทอ่าสนมกับประชาชนเลยนะพี่น้องเนาะไปกินข้าวเหนียวไปกินลาบพี่น้องแบบ อือหือเห็นแล้วแบบมันรู้สึกอบอุ่นเพราะว่าเพิ่นอ่าเข้าถึงตัวของอ่าประชาชนเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นแบบ แบบมีความเป็นกันเองมากๆเลยนะพี่น้องซึ่งประวัติของคุณพิธาก็เป็นอ่าบุคคลที่อ่าเพิ่นหลิ้นการเมืองมาแต่โดนแล้วเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็เป็นคนที่อ่าฉลาดในการทำธุรกิจมากๆเลยเนาะพี่น้องซึ่งอ่าในช่วงหนึ่งตอนที่เพิ่นอายุ ยี่สิบปลายกว่าปีเนาะพี่น้องเนาะอ่าเพิ่นโทษอ่าหยังก็บริษัทของพ่อของเพิ่นน่ะนะพี่น้องล่มละลายเนาะอ่าพ่อของเพิ่นเนาะได้เสียชีวิตไปและอ่าทางด้าน ธุรกิจของเพิ่นก็ได้มีการติดหนี้ธนาคารเป็นร้อยล้านเนาะพี่น้องแต่ว่าคุณพิธาเพิ่นมีความ อ่าสามารถเนาะพี่น้องเนาะ พลิกผัน แล้วก็แก้ไขปัญหาจนสามารถอ่า ใช้หนี้ได้และทั้งอ่าให้บริษัทกลับมาแบบ พุ่งกว่าเดิมอีกเนาะพี่น้องเนาะซึ่งจุดนี้สาวบุภาแบบนับถือมากๆเลยพี่น้องเพิ่นเป็นคนเก่งมากๆเลยเนาะ และเพิ่นก็มีความอ่าสำเร็จเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นมีความสำเร็จอ่าทางด้านธุรกิจเนาะพี่น้องเนาะแบบสินค้าของเพิ่นก็แบบส่งออกต่างประเทศอหย่างประมาณนี้เลยเนาะพี่น้องเนาะซึ่งจุดนี้เนาะสาวบุภาก็ได้กลายเป็นด้อมเป็นด้อมเนาะพี่น้องเพิ่นเอิ้นเนาะด้อมส้มเนาะ <laughs> ก็เลยเห็นให้สาวบุภามาลงลึกอ่าทางด้านการเมืองนิดหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะนิดหนึ่ง อ่าก็เลยเห็นให้สาวบุภาได้มาเข้าใจว่าเออในการที่เพิ่นเลือกตั้งอ่าการเมืองเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่าจะเป็นทางฝั่งลาวฝั่งไทยเนาะเพิ่นมีจุดประสงค์ในการเลือกตั้งการเมืองเนาะพี่น้องก็คือแบบผู้ที่เพิ่นแบบ มีจิตใจ แบบเป็นกุศลมากๆเลยเนาะพี่น้องเนี่ยเนาะอยากช่วยเหลือประเทศอยากช่วยเหลือประชาชน อ่าก็เลยเฮ็ดให้อ่าเศรษฐีสิบอกซะเนาะพี่น้องเนาะเศรษฐีในประเทศนั้นๆมาลงเลือกตั้งเพื่ออยากเปลี่ยนแปลงประเทศเพื่ออยากพัฒนาประเทศให้ดีขึ้นกว่าเก่าเนาะจุดนี้สาวบุภาก็ได้มาเข้าใจว่าเออเนาะพี่น้องอ่าทั้งๆที่เพิ่นเป็นคนรวยมหาเศรษฐีนะเนาะพี่น้องแต่เพิ่นทุ่มเทหยาดเหงื่อแฮงกายเพื่อมาลงสมัครเลือกตั้งเนาะทั้งๆที่อ่าก็มีความเสี่ยงเนาะพี่น้องเนาะชีวิตของเพิ่นก็มีความเสี่ยงได้ในการที่เพิ่นเลือกตั้งเนาะแต่เพิ่นก็ยังทำทำไปเนาะพี่น้องเนาะทำแต่เพิ่นก็ยังทำทำไปเพราะหยังเพื่อประชาชนเพื่อประเทศชาติเนาะ เพื่อลูกหลานของเพิ่นเนาะในอนาคตจะได้มีอนาคตที่ดีอ่าขึ้นกว่าแต่ก่อนเนาะพี่น้องเนาะก็จุดนี้สาวบุภาก็นับถือจิตใจของเพิ่นมากๆเลยเนาะพี่น้องทั้งๆที่เพิ่นรวยแล้วสามารถนอนสบายอ่าอยู่เฮือนเนาะพี่น้องเนาะบ่ต้องมาทุกข์มายากลำบากหาทรงหาเสียงตากแดดตากลมเนาะแต่เพิ่นก็ยังทำเพื่อประเทศชาติบ้านเมืองและประชาชนของประเทศเพิ่นเนาะสาวบุภานับถือน้ำใจของเพิ่นอีหลีพี่น้องสำหรับคลิปนี้เนาะสาวบุภาก็สิได้จบอ่าเรื่องส้มๆไว้เพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะสำหรับ พี เอฟ ซี ท่านใดที่เข้ามาติดตามรับชมถ้าว่าสาวบุภามีอาการเว้าผิดพลาดประการใดไปสาวบุภาก็ต้องขอกราบขออภัยในไว้ในณที่นี้ด้วยเด้อและสาวบุภาก็อยากให้อ่าคุณพิธาเนาะหรือว่าพรรคก้าวไกลได้ฮู้ว่าทางฝั่งฝั่งลาวเฮาเองเนาะก็เชียร์และก็ชื่นชมอ่าในกะในอุดมคติอุดมคาอุดมการณ์ของคุณพิธามากๆเลยนะพี่น้องและสาวบุภาก็ขอเป็นกำลังใจให้พรรคก้าวไกลเนาะเพราะว่ามื้อนี้ก็เป็นการเลือกตั้งมื้อสุดท้ายแล้วเนาะขอให้พรรคก้าวไกลแบบประสบในอ่าผลสำเร็จที่เป้าหมายที่ได้วางไว้เนาะพี่น้องเนาะและสำหรับคลิปนี้เนาะ พี เอฟ ซี ท่านใดที่เข้ามาติดตามรับชมช่องอ่าสองสาวลาวเซโนก็อย่าลืม Subscribe เนาะแล้วก็ขอบคุณ พี เอฟ ซี ทุกท่านเนาะที่เข้ามาให้กำลังใจสองสาวลาวเซโนด้วยการบ่ข้ามโฆษณาเนาะสุดท้ายนี้สาวบุภาก็ขอเว้าคำว่าสบายดีบ๊ายบาย